สวัสดีครับ ผมธีร์ ธีรธรครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนแบบไหนคือคนที่ใช่ในยุคนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนแบบไหนคือคนที่ใช่ในยุคนี้ ในยุคที่องค์กรต่างๆ มีการปรับแผนการดำเนินงาน ปรับนโยบาย ปรับกลยุทธ์ มีการปรับรูปแบบในการทำงานครับ มีการทำงานแบบ work from home มีการประชุมออนไลน์ ที่หนักไปกว่านั้นบางองค์กรมีการปรับโครงสร้างกำลังคน มีการลดกำลังคนครับ แล้วคนแบบไหนล่ะครับ ที่ใช่ คนแบบไหนคือคนที่องค์กรคาดหวังอยากจะได้ เราไปดูกันครับ หนึ่ง มีทักษะในการทำงานที่หลากหลาย หรือที่เรียกว่ามี multi skill ครับ ต้องเป็นคนที่มีทักษะที่หลากหลายสำหรับการทำงานในหลากหลายรูปแบบหลายๆหน้าที่งานครับ เพราะว่าองค์กรในปัจจุบันมีการปรับลดกำลังคนลงไป แต่หน้าที่งานเดิมยังคงอยู่ ส่วนบางองค์กรมีการเพิ่มหน้าที่ใหม่ขึ้นมาครับ แต่ไม่ได้เพิ่มกำลังคน เพราะฉะนั้นคนที่ยังทำงานอยู่จำต้องรับภาระหน้าที่เพิ่มไปโดยปริยายครับ และ Multi Skill เนี่ยนะครับ ทางองค์กรยังมองเห็นอีกว่าเป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนาเพื่อต่อยอดบุคลากรคนนั้นได้ครับ สอง มีทักษะในการติดต่อสื่อสารที่ดีครับ ต้องเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องที่จะสื่อสารเป็นอย่างดีครับ และสามารถเรียงลำดับหัวข้อรายละเอียดต่างๆ โยงกันต่อเนื่องกันได้อย่างดีครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ต้องสื่อสารที่ตรงประเด็นกระชับเข้าใจง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการสื่อสารโดยการพูด จะต้องพูดชัดถ้อยชัดคำ เข้าใจง่าย ผู้ฟังได้ฟังแล้วเข้าใจได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในปัจจุบันมีการประชุมออนไลน์ด้วย ยิ่งจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ สาม มีทักษะในการนำเสนอที่ดี ต้องเป็นผู้ที่สามารถใช้เครื่องมือเพื่อช่วยเหลือในการนำเสนอได้อย่างดีครับ อย่างเช่นในการใช้โปรแกรม PowerPoint เป็นต้นนะครับ จะต้องเรียงลำดับก่อนและหลังความเป็นเหตุและผลให้สอดคล้องกัน น่าติดตาม กระชับ น่าสนใจ ส่วนในกรณีของผู้ที่ต้องนำเสนอต่อหน้า อย่างเช่นพนักงานขายเป็นต้นนะครับ ก็จะต้องมีความแม่นยำในข้อมูลเป็นอย่างดี สามารถที่จะโน้มน้าวคนเก่ง สามารถที่จะพูดแล้ว ผู้ฟังสนใจติดตาม ตอบคำถามต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว มีสีหน้าท่าทาง และบุคลิกภาพที่น่าดู และที่สำคัญจะต้องจับความรู้สึกของผู้ฟังได้เป็นอย่างดีด้วยครับ สี่ สามารถทำงานคนเดียวได้ ต้องเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีครับ สามารถสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นตัวเองได้ครับ ประสานงานกับแผนกอื่นๆ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดี สรุปก็คือ ต้องเป็นคนที่สามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี ภายใต้กรอบเวลาที่กำหนดนะครับ ถึงแม้จะทำงานคนเดียวก็ตามครับ ห้า ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีครับ ต้องเป็นผู้ที่สามารถใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะนำเอามาประยุกต์หรือเป็นเครื่องมือในการทำงาน และรวมไปถึงการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีด้วยครับ เพราะเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามาทำงานแทนคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานได้กลมกลืนกัน เสมือนหนึ่งว่าเทคโนโลยีนั้นเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานของเราครับ หก สามารถเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้อย่างรวดเร็วครับ ต้องเป็นคนที่เข้าใจในเหตุผลความจำเป็น เข้าใจในสถานการณ์ที่เผชิญหน้า และต้องเป็นคนที่มองว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทาย กระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกสนใจ กระตือรือร้น กระตุ้นความอยาก ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการทำงาน เพราะนั่นคือสิ่งท้าทายที่เราต้องทำ และที่สำคัญที่สุดครับ ต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งดั้งเดิมที่เคยทำมาก่อนในอดีต เจ็ด มีสุขลักษณะอนามัยที่ดีครับ ต้องเป็นผู้ที่ดูแลตัวเองอยู่เสมอจนเป็นนิสัย ทั้งรูปลักษณ์และการกระทำและทุกกิจกรรม ไม่ว่ากิจกรรมนั้นจะเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือนอกเวลางานก็ตามครับ นั่นเท่ากับว่าจะเป็นการลดความเสี่ยงให้องค์กรไปโดยปริยายครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคหรือสาเหตุมันเกิดขึ้นจากเรา มันจะส่งผลกระทบต่างๆมาหาองค์กรของเราครับ องค์กรของเราอาจจะต้องโดนสั่งปิดกิจการ หรือจะต้องหยุดกิจการเป็นบางส่วน และส่งผลถึงชื่อเสียงและความเชื่อมั่นต่อบุคคลภายนอกด้วยครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคาดหวังทั้งเจ็ดประการนี้นะครับ ที่องค์กรอยากจะได้ครับ พวกเราสามารถนำเอาทั้งเจ็ดประการนี้นะครับ ไปปรับใช้หรือปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อให้บริษัทรู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับองค์กรครับ และในขณะเดียวกันนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่กำลังหางานนะครับ ลองแทรกคุณลักษณะต่างๆที่ผมได้พูดไปทั้งเจ็ดประการนี้นะครับ ลงไปในขณะที่เรากำลังสัมภาษณ์ เพื่อให้ทางองค์กรเขามองเห็นตัวเราครับ และก็มีโอกาสที่จะเลือกเรามากขึ้นครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ้ ไปกันใหญ่แล้ว มันผันมาดูอีกที เฮ้ย กูออกทะเลนี่หว่า